เอาละครับเราอยู่ในเกม Vampire Survivor นะครับ เป็นเกมที่ออกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะฮะ แต่ว่าผมเพิ่งเห็นนะครับ เห็นตัวอย่างแล้วน่าสนใจดีนะฮะ ระบบการเล่นเหมือนกับว่าเราต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงแวมไพร์ให้ได้นะครับ ให้ได้นานที่สุด เล่นผ่านไปเรื่อยๆ จะมีการอัปเกรด skill ต่างๆนะฮะ เกมนี้เป็นเกมบน Steam นะฮะ มีการรีวิวที่เป็นแง่บวกจำนวนมาก 20,000 กว่ารีวิวเลยนะฮะ เรามาลองกันดูนะครับว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะฮะ อันดับแรกให้เลือก character ตอนนี้ใช้ได้แค่อันเดียวครับแอนโทนิโอ เหมือนจะเป็นใช้แส้นะฮะ เพิ่ม 10% ในการทำ damage ทุกๆ 10 เลเวล แล้วก็สูงสุดคือ 50% ส่วนอันอื่นยังปลดล็อกไม่ได้นะครับ ต้องใช้เงิน อ่ะ มาลองดูก่อนแอนโทนิโอ อ่าฮะ บังคับคือเดินไปเรื่อยๆ อ๋อ ผมไม่ต้องคลิก ผมไม่ต้องตีเขาตีเอง อ๋อ เป็นข้างหน้า ข้างหน้า หันไปทางไหนคือตีทางนั้น โอเค ข้างล่างนี่คือเงินใช่ไหม อ่าฮะ แถบข้างบนคือแถบเลเวล โอเค เก็บอัญมณีมา อ๋อ อัญมณีคือเลเวล มากองกันเยอะๆก่อน มันเล็งยากเหมือนกันแฮะ คือเขาจะตีที่อยู่ข้างหน้าเรานะฮะ ตีช้า ตีค่อนข้างช้า ฟาร์มเลเวลไป โอ้โห ตกใจหมด นึกว่า game over ต่อไป level up ให้เลือก Santa Water อันแรกคือเพิ่มระยะการตี damage นะฮะ เพิ่มวงในการตี damage อันที่2น่าจะเป็นการเก็บไออัญมณีได้เร็วขึ้นนะฮะ เก็บรอบตัวได้อะไรประมาณนั้น อันที่3คือเพิ่ม projectile 1ช่องในการตีครับเลเวล2อ่ะเพิ่มอันนี้ก่อน นี่เป็น2ช่อง โอเค ผมว่าเพิ่มอันนี้ก่อนดีกว่า โอ้โห ทำไมมาเร็ว ต่อไปคือมีด มีดนี่คือเปลี่ยนเป็นมีดหรือว่าเสริมขึ้นมา กับข้างล่างเป็นไม้กระทานะครับ โจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ด้วยไฟ เอากระทามาดีกว่า โจมตีด้วยไฟ อ๋อ อันนี้ อันเดียวเองเหรอ มีค้างคาวสีฟ้าด้วยข้างล่าง เฮ้ย ซอมบี้เริ่มมา ซอมบี้หรือตัวอะไรก็ไม่รู้ ค้างคาวสีฟ้าคืออะไรอ่ะ drop หีบสมบัติ โอ้ เริ่มมียากขึ้นครับ ศัตรูเริ่มยากขึ้น ตอนนี้เลเวล3แล้ว เดี๋ยวนะ ให้เขามากองกัน แล้วก็จัดการ ไฟมันยิงช้านะ แล้วโดนแค่ตัวเดียวด้วย หีบสมบัติมา เปิด อะไรอ่ะ อ๋อ ได้เงิน ได้เงิน <laughs> เฮ้ย ได้อะไรด้วย คาถาเหรอ คาถาใช่ไหมเนี่ย อ๋อ อันเดิมครับ โอ้ level up อีก มีเกราะแล้วก็เพิ่มแส้ damage เพิ่มขึ้นจากอันเดิมมาเป็น5ครับ เพิ่มแส้ดีกว่าเลเวล3 damage เป็น5เก็บไปเรื่อยๆ ผมเพิ่งจะผ่านมาแค่1นาที50วิเองเหรอ โอ้ นาทีหนึ่ง4เลเวลเลย มันน่าจะยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะผมรู้สึกโอ้โหขวามืออะไรเนี่ยเดี๋ยว มาเต็มเลย ฝูงค้างคาว เดี๋ยวสิเดี๋ยวโอ้โหลองดูสิ โอ้ยโดนไปแล้วทีหนึ่ง อ๋อแถบเลือดเราอยู่ที่ตัวเพิ่งเห็นเอ้ยคิงไบเบิลมา อ๋อหมุนเพื่อเก็บใช่ไหม เหมือนออกมาเพื่อช่วยเก็บอีกทีหนึ่ง เราจะอยู่ได้นานแค่ไหนรอบนี้ตัวสีฟ้านี่คือ drop ของ ใช่จัดการเลยจัดการเลยหยิบสมบัติ ตีไป เอ้ยเริ่มโอ้ยอุ้ยอุ้ยโครงกระดูก มีปาอาวุธด้วยอ่ะ เอ้ยศัตรูเริ่มยากขึ้นศัตรูเริ่มยากขึ้นโอ้โห มีเกราะถ้าเป็นแส้คือเพิ่ม base area อ๋อเพิ่มระยะด้วย 10% แล้วก็เพิ่ม damage อีก5เอามา รู้สึกศัตรูเริ่มยากขึ้นตีนานขึ้น เอ้ยติดติดติดโอ้โหมันติด เลือดหายไปประมาณ 15% ถึง 20% แต่ก็ยังพอสู้ได้อยู่เฮ้ยตัวสีฟ้ายังอยู่ฮะค้างคาว เฮ้ยอย่าให้เขาปิดล้อมเราอย่าให้เขาล้อมเราโอ้ยไอโดนอีกแล้ว เพิ่มแส้เพิ่ม damage อีก5หรือว่าเอาเป็นขวาน damage สูงเอาขวานมาดูสิ จะครึ่งหนึ่งแล้วฮะเลือดผม หยิบสมบัติอ๋อมันปาขวานออกมาอย่างนี้นี่เอง ปามาแค่อันเดียว เปิด ได้69 บาทแล้วก็มีคาถามาด้วย เหมือนเดิม cooldown เร็วขึ้นฮะ เก็บมาเก็บมาเฮ้ยมันโดนล็อกมีผีมาด้วยโอ้โห เอาเกราะดีกว่า น่าจะเริ่มจำเป็นแล้ว โอ้โดนล้อมโอ้ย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  เลเวลเริ่มอัพช้าลงฮะ ขวานคือพุ่งเป็นแนวตรงใช่ไหม ใครที่อยู่ในแนวก็คือโดนหมด โอเค จะ5 นาทีแล้ว ต้องอยู่ถึงกี่นาที ถึงจะชนะหรือว่าไปเรื่อยๆ เอาเกราะมา ตอนนี้มีผีนะฮะมีโครงกระดูกโอ้โหดอกไม้ ดอกไม้กินคนเอ้ย ตั๊กแตนยักษ์ วัด แล้วจะออกไปยังไงเนี่ยข้างล่างมีผี ต้องตีอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อฝ่าวงออกไป ฝ่าวงออกไป เอ้ย โดนล้อมโดนล้อม โดนล้อมno ออกไปโอ้ยโอ้ยอุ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 ้ย โอ้เลือด โอ้ยเลือดจะหมดแล้ว <laughs> เอามีดมาสิ อ๋อหายไปแล้ว โอ้ไม่น่าอันนี้เลยไม่น่าตกใจเลย โดนอีกทีเดียวผมไม่รอดแล้วฮะ นี่อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไร เฮ้ยหยุดหมดเลยหยุดหมดเลย หยุดเลยหยุดเลย หยุดเคลื่อนที่ หมุน freeze enemy ไว้ ผมว่าแส้ไม่ค่อย work ฮะ มันโจมตี เอ้ย มีไก่ให้กิน เพิ่มมานิดนึง มีเงินด้วยตรงนี้ หยิบสมบัติ หยิบสมบัติ เก็บก่อน โอ้ยข้างล่างครับเห็นไหม มาเป็นกองเลย เฮ้ย เยอะมาก เยอะมาก ว้าว ได้กรอบมา2อัน ได้มีดมาอันหนึ่งต้องเลือกไหมอะหรือให้หมดเลย ให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย หา โอ้โห หาอาหารหน่อย หาของกินหน่อย มีของกินไหมแถวนี้ มาเพียบ มาเพียบ 7 นาที โอ้ย ข้างบน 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 เดี๋ยวนะ อ๋อ ลากมาด้วย ลากศัตรูลงมาด้วย โอ้โห ซอมบี้มันเก่งขึ้นนะฮะ ซอมบี้ไม่ได้สิ ชื่อเกมว่าแวมไพร์ มันมาเป็น wave เป็น wave มันจะมีจังหวะที่มาเยอะ มาน้อย นี่ไง นี่ไง ลากมาด้วย แก๊งค้างคาว เดี๋ยว จะห่วงสมบัติก็ไม่ได้นะ โลภมากเดี๋ยวโดนล้อม โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้อะ โอ้โห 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 เฮ้ย เยอะไป เยอะไป โอ้ย อัปเกรด เพิ่งจะมา โอ้ไม่มีอันไหนดีเลยอะ ขวานแล้วกัน อ๋อ ปีกตัวออกมา ปีกตัวออกมา โอ้ทำไมเยอะอย่างนี้เนี่ย แต่เป็นโครงกระดูกนะฮะ พอจะตีได้อยู่แต่ว่ามันเยอะเกิน โอ้หีบสมบัติตอนนี้นะ <laughs> ขอเป็นอาหารได้ไหม โอ้ ไม่ค่อย work เลยคาถาเนี่ย มันเบาหวิวเลยอะ ไม่น่ารอด ไม่น่าจะรอด แต่ผมรอดมาได้ แต่ผมรอดมาได้ หาน้องไก่ก่อน น้องไก่ โอ้โห เยอะจริงๆอ๋อไม่รอด เรียบร้อย 11 นาที โห unlock ของเพียบเลย คือต้องเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหม ปลดล็อกของนู่นนี่นั่น ซื้อตัวละครใหม่ ใช้ 10 บาทเพื่อ unlock อ๋อ อันนี้เป็นจอมเวท สายเวทฮะอันนี้ แล้วมันเปลี่ยนด่านยังไง มีด่านอื่นไหม สายเวทคือโจมตีไปหาศัตรูเลย ข้อดีคือโจมตีไปหาศัตรูแต่ว่า เหมือนจะเบาฮะ damage น้อยกว่า เพราะฉะนั้นสายเวทก็ต้องโอ้ยมีดาบไฟด้วยดาบไฟครับ โจมตีเป็นไฟ ลองดูสิ โอ้โอ้โอ้ยแรงอยู่แรงอยู่ โจมตีช้า แต่มันจะฝ่าวงล้อมยากถ้าอย่างนั้นน่ะใช่ไหม คือบางทีเรามาข้างหน้าตรงนี้ก็คืออยากให้กวาดด้านหน้า จะได้แหวกทางให้เรา แต่เขาอาจจะยิงไปทางอื่น ดาบไฟเลเวล2เอามา โอ้โหยิง2อัน มันแรงนะแต่ยิงช้า เริ่มมาแล้ว พวกเป็นคนเริ่มมาแล้ว เฮ้ยมีแส้มาให้ด้วยเหรอ มีมงกุฎด้วยครับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะฮะ 7% ในทุกครั้งมันจะเร็วขึ้น ถ้าเพิ่มระยะการโจมตีเวทมนต์เพิ่ม Attack ผมว่าเอาแส้มาด้วยดีกว่า แส้มาด้วยดีกว่าครับ ตัวเขายิงอันนี้ได้อยู่แล้วไง ยิงเวทได้อยู่แล้ว เอาขวานมา แสดงว่าคือพอเล่นจบเมื่อกี้มันจะมีพวกของแปลกๆมาเพิ่มให้เรื่อยๆ เมื่อกี้ปลดล็อกมา7อัน เป็นของที่ใช้ในด่านได้ กดจะมาก็มาโอ้โห หลบก่อนเลย นี่แหละข้อเสียของการไม่มีแส้ ฝ่าวงล้อมยาก ไกลไกลไกล เลือดเต็มเป็นไง โอเค มีอันนี้ด้วยบอมบาด เป็นโซนที่เป็นระเบิด เอาลองดูแล้วกัน อ๋อวนไปเรื่อยๆ เฮ้ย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  เฮ้ย เป็นวงกลมที่มีระเบิดโจมตีไปเรื่อยๆ แต่มีคูลดาว ก็โอเคอยู่นะ เฮ้ยแต่มันไม่เห็นโดนเลย โอ้ยเดินโดนน้อยมาก ดูฮะโจมตีเยอะนะแต่ไม่ค่อยโดน น่าจะไว้แหวกวงได้อันนี้ ไว้ฝ่าวง คลาวเลเวลเพิ่มขึ้น 7% นะฮะเพิ่มได้เร็วขึ้น จะได้ไปต่อได้ง่ายขึ้น หาทางออกตรงนี้ออกได้ ตรงนี้ออกได้ แต่เดี๋ยวก่อนไม่น่าจะมีอะไรวงนี้ น่าจะยังง่ายอยู่ สีแดงมา เพิ่ม XP ได้เร็วขึ้นอีกดีไหมหรือว่าเอาเพิ่มดาบดีดาบไฟดีกว่าไหม เลเวลเท่าไหร่ละเลเวล9ฮะ เริ่มโดนล้อมอีกแล้วโอ้เดี๋ยว มาอีกแล้วข้างล่าง เดี๋ยวนะ เฉียดไปนิดเดียว เริ่มมาล้อมแล้วเริ่มมาล้อมแล้วนี่ไงข้อดีของแส้ฝ่าวงล้อมได้ โอ้ Hollow Heart ความจุของ HP เพิ่มขึ้น 10% นะฮะผมว่าเอาแส้ดีกว่า แส้แล้วก็หาของกิน แส้เลเวล3โอ้ย Damage ลดเยอะมากเลยโดนทีหนึ่ง เอาละฮะเริ่มโดนล้อมแล้วเมื่อกี้กี่นาทีนะ11ใช่ไหม เมื่อกี้11นาที ค้างคาวตัวใหญ่เพิ่งจะมา ขอน้องไก่หน่อย อย่าให้เขาล้อมเราเฮ้ยข้างบนมีลูกศรชี้คืออะไรอ่ะ มีของ drop เหรอ มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โอ้อะ เอ้ย โดนนิดเดียวก็ไม่ได้นะเลือดลดเยอะมาก ลูกศรชี้คืออะไร อย่าเพิ่งไปสนใจ ซอมบี้เยอะจริงๆตอนนี้ แวมไพร์แวมไพร์ไม่ใช่ซอมบี้โอเคเติมเลือดมา ตามลูกศรไปสิ ถุงเงินอยู่ตรงนี้ มันคืออะไรลูกศร ชี้ทำไม ทำให้เราวอกแวก อ๋อหีบสมบัติ โอเคเหมือนได้เบรก มันเหมือนรายการเกมโชว์อะเพลงเฮ้ยได้นกเพิ่มอีกหนึ่งเลเวลไม่ค่อย work เลยนก โอเค นกระเบิดโอ้โหโดน damage ด้วยเหรอเมื่อกี้ โอ้ย drop สีแดงครับ อัญมณีสีแดง เพิ่ม XP เยอะมาก จะพลาดไม่ได้เราจะพลาดไม่ได้ เราต้องเก็บให้ได้อันนี้ โอ้ยโอ้ย ไม่นะ ไม่ ไม่น่าจะได้โอ้โหโดนล้อมอีก โอ้โดนล้อมด้วยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว ของจริงแล้วตอนนี้ขึ้นไป แสดงว่าหลังๆคือเลเวลมันจะอัพช้ามากเพราะว่าของไม่ค่อย drop แล้วศัตรูเก่งขึ้น ต้องวางแผนให้ดีตอนแรก ตั้งแต่แรกเลยนะฮะ จะอัพอะไรยังไง มันไม่ค่อยมีอัญมณีแล้วไง ขอสัก12นาทีได้ไหม <laughs> รอบแรก11นาที โอ้โห โอ้โหมาแล้ว มากันเป็นล้าน โอ้โห เฮ้ยสนุกดีสนุกดี โอเคฮะเรามาต่อกันใหม่คลิปหน้าครับ